คิดฮอดครับคิดฮอด คิดฮอดพี่น้องป้องปายครับบ่ได้มาพ้อกันโดน โอ้มื้อนี้มารับหมู่ครับ หมู่ออกจากห้องขังครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ เมื่อคืนก็เมื่อวานก็น้ำไหลแหน่บ่ไหลแหน่คือกันครับแต่ก็ยังดีครับมันไหลครับดึกๆแต่ก็ไคครับได้อาบน้ำฝนมื้ออื่นนี่ เย็นส่ำดากอยู่ มื้อนี้พาทัวร์ทางเข้าหมู่บ้านครับ เบิ่งเอานะครับทางเข้าบ้านเฮาครับ สองข้างทางเต็มไปด้วยป่าหญ้าครับรกอื้อตื้ออยู่ครับ เบิ่งนะครับ ดอกไม้ก็เป็นพุ่มงามงามครับ เบิ่งนะครับนี่เบิ่งต้นไม้นะครับ งามบ่ครับงามบ่ครับทางเข้าบ้านเฮาครับ มื้อนี้ก็วันจันทร์แล้วเนาะเพิ่นคงสิมาพากันมาเฮ็ดงานแล้ว ผมก็อยากให้เข้าใจนะครับว่า ผมก็บ่ได้เว้าโพดหรอกครับเห็นบ่ครับต้นไม้ ดอกไม้เป็นพุ่มงามบ่ครับ นี่ครับทางเข้าหมู่บ้านนะครับนี่ นี่ บ้านหลังนี้นะครับนี่เบิ่งเอาเด้อครับบ้านหลังนี้ ปวดครับ สองข้างกำแพง สองข้างถนนเต็มไปด้วยป่าหญ้า อนุรักษ์ไว้เฮ็ดหยังครับหญ้ามันรกครับ เดี๋ยวงูเงี้ยวเกี้ยวกระป๋อมก็มาตอดเอาแล้วครับ ผมบอกด้วยความเป็นห่วงรักนะจุ๊บจุ๊บ